ละครสั้นเรื่อง ถูกหวยทิพย์ไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ย จะถูกหวยหรือเปล่านะวันนี้ เช็คดูดีกว่า อืม ฮะ ถูกหวยด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยดีใจมากเลย คุณแม่เป็นอะไรคะ ลูกแม่ถูกหวยจริงเหรอคะ ในชีวิตนี้ไม่เคยถูกหวยมาก่อนเลยกู เดี๋ยวต้องโทรเรียกคนในหมู่บ้านทั้งหมดเลย มาปาร์ตี้กันแล้ววันนี้ โห ถูกหวยครั้งแรกในชีวิตของเราเลย เดี๋ยวต้องโทรแล้วแหละ นี่ นี่พ่อใหญ่บ้านใช่ไหมคะ ใช่ใช่ นี่ บอกให้ทุกคนในหมู่บ้านมาเลี้ยงที่บ้านฉันเลยนะคะ ฉันถูกหวยหกสิบล้าน โอ้ จริงเหรอ เดี๋ยวจะรีบโทรบอกเลยนะ ค่ะค่ะ สนุกจังเลยนะ
เออมาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
กินเต็มที่เลยนะทุกคน
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
พอมากเลยอ่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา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 
ตอม เป็นจั่งใด อั่น
โกโกวาคิมิซึนี่ดา ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
ไม่เคยฟังเพลงที่มันเพราะขนาดนี้มาก่อนเลยนะ แล้วเธอจะไปรับเงินวันไหนน่ะ ก็พรุ่งนี้น่ะสิ อ๋อ เราลองมาตรวจลอตเตอรี่พร้อมกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง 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 หก สาม ห้า เอ๊ะ แต่ทำไมของคุณเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกห้าสามล่ะครับ แสดงว่าไม่ใช่นี่ละครับ คุณไม่ได้เอาเงินนี้ไปละครับ ฮะ ว่ายังไงนะ เราต้องไปนี่อีกแล้วเหรอ เมื่อวานจ้างนักร้องนักแสดงมาจากเกาหลีเลย เฮ้ย ต้องเป็นนี่แล้วเหรอเนี่ย ดูผิด เออ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องถูกหวยทิพย์ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ